สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่หนึ่งทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าภาพลักษณ์ภายนอกของคุณในสายตาของคนอื่นนะคะ เป็นอย่างไรนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่หนึ่งต้องบอกเลยว่าคนกองนี้ผ่านเรื่องราวความเสียใจมันนับไม่ถ้วนนะคะ คือคุณมีความเสียใจบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ซึ่งมองว่าเกี่ยวกับความผิดพลาดทั้งที่ตัวคุณเองเป็นคนทำหรืออาจจะเป็นคนอื่นกระทำกับตัวคุณนะคะ แล้วคนอื่นเขามองเห็นทุกช่วงเวลาของคุณนะคะว่าเออคุณผ่านเรื่องราวความเสียใจมาเยอะมากจริงๆ แต่ว่าคุณสามารถผ่านมาได้ด้วยตัวเองนะ อาจจะเป็นเพราะว่ามีเวลาช่วยเยียวยารักษาด้วยแหละ คุณก็เลยดีขึ้นนะคะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะคือเขาก็มองว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนเก่งคนหนึ่งเลยที่สามารถผ่านเรื่องราวยากๆที่เข้ามาในชีวิตนะคะ ด้วยตัวของคุณเองนะคะ ทั้งที่มันเป็นเรื่องราวที่เจ็บปวด แล้วก็เศร้าโศกเสียใจมากเลยนะคะ แล้วเขาอ่ะก็มองว่าคุณอ่ะเป็นคนทำงานเก่งนะ แต่คุณเป็นคนดื้อ คนกองนี้ดื้อมาก ดื้อรั้นนะคะ เป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากนะคะ สูงจนขนาดที่ว่ามันทำให้คนอื่นเขาหมั่นไส้ได้ด้วยนะ แล้วมันอาจจะมีปัญหากับเจ้านาย หรือว่าคนที่มีอำนาจมากกว่านะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยคนกองนี้เหมาะที่จะทำงานของตัวเองนะคะ ทำงานที่คุณสามารถออกแบบชีวิตของตัวเองได้เป็นอิสระกับตัวเองได้นะคะ อย่างเช่นเป็นเจ้าของธุรกิจหรือยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราเป็นเจ้าของช่องเองหรือว่า ทำงานในแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ การสร้างตัวตนต่างๆค่ะ ก็จะดีมากๆนะคะแล้วก็จะสามารถสร้างสรรค์หรือว่ารังสรรค์ผลงานเหล่านี้ออกมาให้กับผู้ชมเนี่ยได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วถ้าคุณทำงานในองค์กรที่ว่าอ่ามันเป็นองค์กรที่ว่าคนอื่นเขาควบคุมคุณนะคะ คุณจะอึดอัด แล้วมันจะไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ และท้ายที่สุดแล้วอ่ะคุณจะอยู่ไม่ได้ แล้วก็มองว่าคนกองนี้จะเป็นคนที่ ท้ายที่สุดแล้วอ่ะถ้าคุณทำงานประจำนะ ท้ายที่สุดแล้วคุณจะออกมาใช้ชีวิตด้วยตัวของคุณเองนะคะ ออกมาทำสิ่งที่คุณรัก ออกมาทำสิ่งที่คุณฝัน โดยเอาความสามารถของตัวคุณเองที่มีอยู่เนี่ยมารังสรรค์ผลงานให้มันเกิดประโยชน์กับตัวเองนะคะ แล้วก็ผู้อื่นนะคะ แล้วก็มองว่าคุณจะสามารถหาเงินได้ด้วยตัวเองนะคะ โดยไม่ง้อองค์กรไหนด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ง้อใครด้วย เป็นนายตัวเองอะค่ะ แล้วก็มองว่ามันจะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ เพราะว่ามันขึ้นในเรื่องของการเฉลิมฉลองในเรื่องของการงาน การเงิน การเรียน หรือแม้แต่ความรักนะคะ คนกองนี้ก็ถือว่าจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะคะ เป็นไปได้ว่าใครในที่นี้นะคะ อาจจะมีธุรกิจของตัวเอง หรืออาจจะกำลังทำอยู่ หรือถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เริ่มเนี่ย อาจจะยังอยู่ในจุดที่ว่ายังไม่ได้ก้าวออกมาจาก หรือว่างานที่ว่ามีใครควบคุมเราอยู่นะคะ แต่มีโอกาสสูงมากที่ว่าคุณจะออกจากองค์กรนั้นๆ แล้วก็มาทำงานของตัวเองนะคะ และประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะคะ คุณเป็นคนที่เติบโตด้วยลำแข้งของตัวเองนะคะ และที่สำคัญเนี่ยคุณสามารถพัฒนาการงานของคุณให้มันก้าวหน้าได้มากเลยนะคะ การงานมีโอกาสเติบโตขึ้นอีกในอนาคตจากที่มันเติบโตอยู่แล้ว มันก็จะเติบโตขึ้นอีกนะคะ การเงินเนี่ยก็มีความคล่องตัวที่มันสูงมากเลยนะคะ ก็ถือว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณมีความสุขความสบายใจด้วยซ้ำในขณะที่ว่าคุณได้อยู่กับตัวคุณเองนะคะ ในสิ่งที่คนอื่นเขามองคุณอะนะ เวลาที่คุณได้อยู่กับคุณเองเนี่ย คุณจะมีความสุขมีความสบายใจนะคะ รู้สึกว่ามันได้ทำสิ่งที่คุณฝัน สิ่งที่คุณคิดไว้ โดยไม่มีใครมาขัดนะคะ แล้วก็คนกองนี้เป็นคนมีเพื่อนน้อย แต่มีคุณภาพนะคะ ด้วยความที่คนกองนี้เป็นคนรักตัวเอง แล้วก็ช่างเลือกค่ะ เพราะฉะนั้นไม่แปลกที่เขาจะมีเพื่อนน้อย เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่คัดสรรเพื่อน หรือว่าคนที่จะมาอยู่ในชีวิตเขาเนี่ย เยอะมากนะคะ เป็นคนที่จะคัดกรองสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะ เพราะเขาไม่อยากเกิดความผิดพลาด เกิดความเสียใจอะไรอีกแล้วนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าเขาผ่านพวกนี้มาเยอะแล้ว เขาไม่อยากที่จะพบเจออะไรแบบนี้อีกแล้วนะคะ ดังนั้นเขาจะคัดกรองคนให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็มองว่าจากการที่คุณคัดกรองอะค่ะ คุณจะมีมิตรภาพที่ดีมากนะคะ อย่างที่บอกว่ามีเพื่อนน้อยแต่มีคุณภาพนะ แล้วก็ครอบครัวของคุณเนี่ยก็เป็นครอบครัวที่ดี เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากเลยนะคะ หรือบางคนในที่นี้เนี่ยอาจจะเติบโตมาในครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่มีพร้อมในทุกๆด้านอยู่แล้วนะคะ ทั้งฐานะการงานการเงินนะคะ ก็ค่อนข้างพร้อมนะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้มาจากครอบครัวที่มีฐานะอยู่แล้ว มันเป็นไปได้ว่าคุณจะสามารถสร้างฐานะที่มั่นคง แล้วก็ยั่งยืนให้กับตัวคุณเอง แล้วก็ครอบครัวของคุณได้ดีมากๆเลยนะคะ และมองว่ามันจะประสบความสำเร็จจริงๆ เพราะตัวคุณเป็นคนเก่งอะ ตัวคุณเป็นคนมีความสามารถหลากหลายอยู่แล้ว ดังนั้นแล้วมันทำได้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คนกองนี้ที่สำคัญเลย keyword คือเป็นคนสวยเก่งแถมรวยอีกต่างหากนะคะ เรียกว่าครบเครื่องเลยนะคะ คนกองนี้ อ่ากลับกันนะคะ ถ้าคุณไม่ใช่ผู้หญิงเนาะ คุณอาจจะเป็นผู้ชายก็จะเป็นคนที่ smart หล่อเท่ดูดีนะคะ ครบเครื่องเลยนะคะ ใครๆก็อยากได้นะคะ คนกองนี้ เพียงแต่ว่าบางทีอาจจะต้องลดอีโก้ลงนิดนึง มาดูในส่วนของไพ่ Oracle นะคะ สามใบ ซึ่งไพ่ Oracle เนี่ยก็จะเป็นไพ่คำแนะนำนะคะ ที่ก็จะบอกว่าเราจะต้องปรับหรือว่าเราจะต้องเสริมในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะคะ A win-win outcome is forecast นะคะ คาดการผลแพ้ชนะ ไพ่ใบนี้แนะนำว่าคุณกำลังจะได้เริ่มความสัมพันธ์ใหม่ หรือความสัมพันธ์ที่มีอยู่กำลังจะเปลี่ยนไป มีทั้งไปต่อและพอแค่นี้ เพื่อก้าวไปสู่ความมั่นคงและความชัดเจนในอนาคตนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ ถ้าอะไรที่มันไม่ดี ที่มันแย่กับชีวิตนะคะ เราก็ตัดออกไปซะ ให้เหลือแต่สิ่งที่ดีไว้กับชีวิตเราก็พอนะคะ ชีวิตเราไม่ควรที่จะไปเสียเวลากับสิ่งที่มันไร้ค่าหรือว่าสิ่งที่มันไม่ดีกับชีวิตนะคะ ไพ่ Oracle ใบที่สองนะคะ Nothing will come of this situation นะคะ จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นจากสถานการณ์นี้ หมายความว่าไม่มีอะไรให้คุณต้องกังวลใจ หากคุณเชื่อว่าคุณทำได้ คุณก็ทำได้ และหากคุณเชื่อว่าคุณทำไม่ได้ คุณก็ทำไม่ได้ ฉะนั้นแล้วจงเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ไพ่ Oracle ใบที่สามนะคะ Expect powerful change คาดหวังการเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลัง หากคุณต้องการคำยืนยันว่าคุณสามารถบรรลุความฝันของคุณได้หรือไม่ คำตอบคือใช่ ไพ่ใบนี้คือการเริ่มต้นที่ทรงพลัง แต่จงเตรียมพร้อม เพราะมันอาจจะเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างลำบาก อย่างไรก็ตามทิศทางใหม่ๆ มักนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีเสมอ ดังนั้นแล้วนะคะ หากคนกองเนี้ยมีความฝันหรือมีเป้าหมายที่คุณยังทำไม่ได้ แล้วคุณอยากจะรู้ว่าคุณทำได้หรือเปล่า หรือบางคนอาจจะสำเร็จไปแล้ว ก็บอกเลยว่าคุณทำได้แน่นอนนะคะ ด้วยความที่คุณเป็นคนเก่ง และไพ่ไกด์มาขนาดเนี้ย ยังไงคุณสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตตัวเองและครอบครัวคุณได้อย่างแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะคะ A blessing on the children นะคะ พรแก่เด็กๆ บางคนที่นับถือหรือบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นลักษณะเหมือนเด็กอะค่ะ อาจจะเป็นกุมาร หรืออาจเขาอาจจะมองว่าคุณน่ะส่วนใหญ่แล้วจะได้โชคกับเด็กมากกว่า หรือคนที่มีมีอายุน้อยมากกว่านะคะ หรือมองว่าเร็วๆนี้เนี่ยคุณจะมีโชคจากเด็กหรือคนที่อายุน้อยกว่าก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่หนึ่งทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สองทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าภาพลักษณ์ภายนอกของคุณในสายตาของคนอื่นเป็นอย่างไรนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สองนะคะ คนอื่นนะเขามองว่าคุณเป็นคนที่ทำงานเรื่อยๆ ชิลๆ สบายๆนะคะ แต่เวลามีปัญหาอะไรอ่ะ หรือเวลามีการปะทะอะไรเกิดขึ้นน่ะ คุณจะเป็นคนที่ไม่กล้าที่จะเผชิญกับปัญหานั้นโดยตรงนะคะ ชอบที่จะหนีปัญหานะคะ หรือว่าปล่อยให้ปัญหามันจบลงด้วยตัวของมันเอง ทั้งนี้อาจจะต้องอาศัยในเรื่องของระยะเวลาด้วยนะคะ เหมือนกับถ้าเวลาผ่านไปเดี๋ยวปัญหามันก็จบไปเองนะคะ หรือถ้าเกิดว่ามีการปะทะเนี่ย คุณจะหลีกเลี่ยงการปะทะนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ชอบยุ่งกับใครอ่ะ ไม่ชอบสุงสิงกับใคร ถ้าเลี่ยงได้ก็จะเลี่ยงอ่ะไม่อยากมีปัญหากับใครด้วย อยากที่จะอยู่แบบสงบสุขมากกว่านะคะ แต่คนกองนี้เป็นคนอดทนเก่งมากเลยนะ คุณเป็นคนที่ อดทนมีความเข้มแข็งมากนะคะ ไม่ว่าจะต้องเจออุปสรรคหนักแค่ไหนเนี่ย คุณสามารถเอาอยู่แน่นอนนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นคนคิดมากคิดเยอะนะคะ มีเรื่องที่ต้องให้คิดมากมายนะคะ เป็นไปได้ว่าคนกองนี้อาจจะเป็นผู้นำครอบครัวนะคะ อาจจะเป็น หัวเรี่ยวหัวแรงให้กับครอบครัวเป็นหลักนะคะ เป็นเสาหลักให้กับครอบครัวค่ะ คนกองนี้เป็นคนเก็บเงินเก่งนะคะ เป็นคนที่รู้จักช่องทางในการทำมาหากินเยอะมากนะคะ เป็นไปได้ว่าคนกองนี้เป็นคนที่ต้องดิ้นรนเอาตัวรอดนะคะ ทุกรูปแบบตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ คือลำบากตั้งแต่เด็กอะ แล้วคุณก็เป็นคนที่แบบหาเงินเก่งใช่ไหมคะ ก็ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองอะค่ะ บางคนเนี่ยอยู่ในสถานะที่ว่าจากลำบากอะตอนนี้คุณไม่ลำบากแล้วนะ คุณมีกินมีใช้นะคะ การเงินเนี่ยคล่องตัวมากๆเลยนะคะ แล้วคุณอะก็เป็นคนที่ชอบวางแผนอนาคตนะคะ ว่าเออเดี๋ยวจะทำอะไรดี เกี่ยวกับการงานการเงิน คุณเป็นคนอย่างที่บอกคุณเป็นคนชอบหาเงิน ชอบทำมาหากินไม่ชอบอยู่นิ่งนะคะ คนกองนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะแบบถ้ายังมีลมหายใจอยู่ คุณจะไม่หยุดที่จะหาเงินนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อความมั่นคงในอนาคตของตัวคุณเอง แล้วก็ครอบครัวของคุณด้วยนะคะ คุณจะเป็นคนที่ไม่ได้คิดแค่ตัวเองคนเดียว แต่จะคิดถึงคนอื่นด้วยนะคะ เพราะนั้นแล้วเนี่ยจึงไม่แปลกที่แม่หมอว่าคุณเป็นคนคิดเยอะคิดมากนะคะ เพราะว่าคุณไม่ได้คิดแค่ตัวเองคนเดียวนะคะ คุณต้องเอาคนอื่นเนี่ยให้รอดไปกับคุณด้วยนะคะ คนกองนี้เป็นคนมีความหนักแน่นนะคะ มีความมั่นคงเด็ดเดี่ยวนะคะ ทางอารมณ์ แล้วก็ภายในจิตใจเนี่ยสูงมากนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่มีเรื่องอะไรเข้ามาเนี่ย คุณจะเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆนะคะ ต้องมีเหตุผล ต้องมีหลักฐานมา support ตรงนั้นด้วยนะคะ ถึงจะทำให้คุณเชื่อได้ ฉะนั้นแล้วเนี่ยหายห่วงได้เลยว่าคนกองนี้จะหูเบา ไม่มีทางค่ะ คนกองนี้ไม่ใช่คนหูเบาค่ะ เป็นคนหูหนักพอสมควร แล้วก็จะพิจารณาสิ่งรอบตัวว่าถูกหรือผิดนะคะ แล้วก็ค่อยมาตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะคะ คุณเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ แต่ไม่ได้สูงเหมือนขนาดกองแรกนะคะ ไม่ได้สูงจนไม่ฟังใครนะคะ เป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูง แต่ยังอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงอยู่นะคะ อย่างที่บอกเนาะแม่หมอว่าคนกองนี้แต่ก่อนเขาลำบากนะ ชีวิตของคนกองนี้ต้องผ่านอะไรมามากมายนะ มีอุปสรรคเยอะมากมายเข้ามาในชีวิตเลย โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินอย่างที่บอกว่าคนกองนี้เป็นคนลำบากมาก่อน อาจจะแบบอยู่ในฐานะที่ยากจนเลยนะคะสำหรับบางคนนะ ตั้งแต่เด็ก แต่ตอนนี้คุณสามารถผ่านมันมาได้อะคุณต้องดิ้นรนทุกวิถีทางด้วยสติปัญญาด้วยหนึ่งสมองสองมือและสองเท้าของคุณเนี่ย เอาตัวรอดมาจนถึงทุกวันเนี้ย ถ้าคุณได้มาดูคลิปเนี่ย คุณเก่งมากนะคะ กว่าที่คนคนหนึ่งจะผ่านอุปสรรคทั้งการงานการเงินหรืออะไรก็ตามแต่ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตอ่ะ กว่าจะผ่านมาได้ถึงทุกวันเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย และคุณทำได้อ่ะแปลว่าคุณเก่งมากนะคะ และอยากจะเป็นกำลังใจให้กับคนกองที่สองมากๆ ไม่ว่าคุณจะผ่านเรื่องราวอะไรมานะคะ หากคุณได้มาดูคลิปนี้นะคะ เราคือเพื่อนกันค่ะ เราคือคนที่แชร์ความรู้สึกร่วมกันได้ หากคุณมีอะไรที่อยากที่จะแชร์ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เรายินดีต้อนรับคุณเสมอนะอ๋อแล้วก็คนกองนี้นะคะ ด้วยความที่อย่างที่บอกว่าแต่ก่อนเขาลำบากนะ ดังนั้นคนกองนี้แอบจะมีความขี้งก เออถ้าพูดความคำว่าขี้งกมันอาจจะดูแรงไปเนาะอาจจะเป็นคำว่ารู้จักคุณค่าของเงินนะคะ เป็นคนที่จะทำอะไรต้องคิดแล้วคิดอีก คิดดูว่าเออมันมันมันดีหรือยัง ถ้ามันดีที่จะลงทุนก็ทำถ้ามันไม่ดีก็จะไม่ทำนะคะ แล้วคนกองนี้เป็นคนที่รักตัวเองมากนะคะ มักจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเสมอนะคะ คุณจะไม่ค่อยแคร์คนรอบข้างเท่าไหร่ คุณจะแคร์แค่ตัวเองอะค่ะ คือเป็นคนที่ไม่ค่อยได้สนใจใคร อย่างที่บอกว่าเป็นคนที่จะอยู่แค่ในโลกของตัวเอง ไม่ค่อยสนใจความรู้สึกของใครสักเท่าไหร่อะค่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ย ถ้าจะให้คนคนนี้ไปสนใจคนอื่น หรือสนใจเรื่องราวของคนอื่นก็จะไม่ค่อยสนใจอ่ะ จะเป็นคนที่โฟกัสแค่กับตัวเอง แล้วก็ครอบครัวเท่านั้นนะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle สามใบนะคะ ซึ่งไพ่ Oracle นะคะก็จะเป็นไพ่คำแนะนำ หรืออาจจะเป็นไพ่ที่จะเสริมในส่วนที่เราขาดก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะคะ A new start is coming นะคะ การเริ่มต้นใหม่กำลังจะมา นี่เป็นไพ่ที่มงคลที่สุดในสำรับ เป็นแง่บวกโดยสิ้นเชิง และชี้ให้เห็นถึงสิ่งใหม่และน่าตื่นเต้นที่กำลังจะพัฒนา หากคุณมีเป้าหมายอยู่ สามารถบรรลุเป้าหมายของคุณได้แน่นอนนะคะ โอ้โห คนกองเนี้ย อะไรที่คุณมุ่งมั่นว่าคุณจะทำอ่ะ คุณจะทำได้แน่นอนนะคะ แล้วความฝันของคุณเนี่ยอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วนะคะไพ่ Oracle ใบที่สองนะคะ Conclusion are within reach นะคะ บทสรุปอยู่ใกล้แค่เอื้อม หากคุณได้ไพ่ใบนี้แสดงว่าสิ่งที่คุณถามถึงกำลังถึงจุดสูงสุด หรือเพิ่งจะผ่านพ้นไป และตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในมือคุณแล้ว หน้าที่ของคุณคือทำมันให้เต็มที่และก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงนะคะ ไพ่ Oracle ใบที่สามนะคะ The end of thought cycle approaches จุดสิ้นสุดของวัฏจักรใกล้เข้ามาแล้ว ไพ่ใบนี้เตือนว่าคุณต้องใช้ความพยายามในการแก้ไขปัญหา หากคุณสงสัยว่าควรทำงานต่อหรือลาออก ไพ่ใบนี้เป็นสัญญาณที่ดีในการลาออกจากงาน สิ้นสุดแล้วกับเรื่องเลวร้ายต่างๆนะคะ มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะคะ A blessing of the waters พรแห่งน้ำหมายถึงอะไรนะคะ แม่หมอมองว่าเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในน้ำนะคะ อาจจะเป็นพระแม่คงคานะคะ หรือเจ้าแม่ทะเลนะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างอื่นนะคะ ซึ่งแม่หมอไม่ไม่ค่อยรู้จักมากนะคะ ก็จะแนะนำได้เพียงเท่านี้นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งถ้าคุณน่ะรู้สึกว่าชีวิตของคุณติดขัดนะคะ ให้ไปทำบุญกรวดน้ำหรือทำบุญด้วยการถวายน้ำเปล่านะคะ หรือน้ำปานะต่างๆ มันจะช่วยให้ชีวิตของคุณน่ะโฟลว์มากขึ้นนะคะ ทุกอย่างจะไหลเวียนอย่างเงินน่ะ ถ้าติดขัดในเรื่องของการเงินการเงินก็จะไหลมาเทมามากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สองทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สามทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงในหัวข้อที่ว่าภาพลักษณ์ภายนอกของคุณในสายตาของคนอื่นเป็นอย่างไรนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สามนะคะ แม่หมอมองว่าคนอื่นน่ะจะมองว่าคุณมีอยู่สองช่วงอารมณ์ด้วยกันนะคะ แต่ไม่ใช่ลักษณะเหมือนแบบไบโพล่านะ แต่จะแบบแบ่งเป็นสอง part โดยรวมนะ คนอื่นน่ะเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจดี มองโลกในแง่บวกนะคะ เข้าใจผู้อื่นได้ดี อ่อนไหว และคิดมากในบางครั้งนะคะ แถมอาจจะมีน้อยใจอยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ แต่คนกองนี้สิ่งหนึ่งที่ผู้คนเขาสัมผัสได้คือคุณเป็นคนที่มีเซนส์ดีมากนะคะ มีทั้งเซนส์ในการมองคนออกนะคะ รู้ว่าจะต้องปฏิบัติตัวกับคนเหล่านี้ยังไงนะคะ คุณรู้ว่าใครมาดีใครมาร้ายนะคะ และที่สำคัญนะคะ มีในเรื่องของ Six Sense ได้ด้วยนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมี Six Sense ในเรื่องของการเห็นผีเห็นวิญญาณนะคะ หรืออาจจะมีประสาทสัมผัสที่หกในเรื่องของการสัมผัสกลิ่นนะคะ หรืออาจจะมาในรูปแบบของความฝันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วคนกองนี้ยังชอบช่วยเหลือผู้อื่นด้วยนะคะ จิตใจอบอ้อมอารีนะคะ และคุณนะคะยังเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีด้วยนะคะ ดูดีมีเสน่ห์นะคะ ทุกอากัปกิริยาการเคลื่อนไหวนะคะ ที่สำคัญยังโรแมนติกอีกด้วยนะคะ โรแมนติกในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่ความรักนะ อาจจะเป็นในเรื่องของการทำงานกับเพื่อนร่วมงานต่างๆ คุณอาจจะเป็นคนที่จำรายละเอียดต่างๆของคนอื่นได้เป็นอย่างดี แล้วก็รู้ว่าใครชอบอะไร ใครไม่ชอบอะไรนะคะ ดังนั้นคุณจะไม่ทำตัวให้ไม่เป็นที่ถูกใจสำหรับสิ่งที่เขาไม่ชอบนั่นเองนะคะ ที่สำคัญคนกองนี้นะคะ เขามองว่าคุณน่ะเจ้าชู้ด้วย อาจจะเป็นเพราะว่ารูปร่างหน้าตาดีก็ได้ ที่ประเด็นที่เขามองว่าคุณเจ้าชู้อาจจะเป็นเพราะว่าคุณน่ะพูดจาดีอ่อนหวานด้วย เขาก็เลยคิดว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้อ่ะ แต่จริงๆคุณอาจจะไม่ใช่คนแบบนั้นก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบเจ้าเสน่ห์มากนะคะ แต่คุณอ่ะเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีนะ ตรงที่ว่าก้าวช้าๆแต่มั่นคงนะคะ คุณเป็นคนที่ถ้าคิดจะทำอะไรแล้วเนี่ยต้องทำให้สำเร็จนะคะ เป็นคนที่เอาเป้าหมายเป็นที่ตั้งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะมุ่งมั่นกับสิ่งที่คิดว่าจะทำให้ได้เลยนะคะ คนกองนี้เป็นคนที่ จริงใจกับผู้อื่นนะคะ แต่มักไม่ค่อยได้รับความจริงใจกลับคืนมานะคะ เป็นคนที่จิตใจเด็ดเดี่ยว กล้าบุกกล้าลุยทุกสถานการณ์ หัวแข็งไม่ชอบประจบประแจงใครนะคะ ทำอะไรทำจริงจังหนักแน่นนะคะ ในบางครั้งอาจจะพูดตรง ขวานผ่าซากเลยก็ได้นะคะ และฝ่าฟันอุปสรรคได้เก่งรักใครรักจริงนะคะ ซึ่งมันอาจจะตรงกันข้ามกับเมื่อกี้ใช่ไหมที่บอกว่าพูดจาดีอ่อนหวานดูเจ้าชู้เนี้ย อย่างที่บอกแม่หมอเกริ่นตั้งแต่แรกว่าคนกองเนี้ยเขาอะมองคุณเป็นสองมุมมอง คือมีทั้งแบบแสงสว่างแล้วก็แบบความมืดอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมองคุณได้เป็นแบบนี้เลยนะ และอีกมุมหนึ่งอ่ะ คุณเป็นคนปากร้ายใจดีนะจ๊ะคนกองเนี้ย เป็นคนที่ปากกับใจตรงกันนะคะ โกรธง่ายหายเร็วนะคะ ขี้โมโหด้วย อารมณ์พลุ่งพล่านได้ง่าย แต่จริงๆเราไม่เป็นอะไรนะ คนกองเนี้ยคือไม่มีอะไรเลย เป็นคนแบบนี้เฉยๆ แต่จริงๆเราไม่มีอะไร เขาเป็นคนจริงใจกับผู้อื่นด้วยซ้ำนะ คนกองเนี้ยไม่น่ากลัวเลย และคนอื่นอ่ะ เขาก็เข้าใจคุณดีนะ ว่าคุณเป็นแบบเนี้ย แล้วเขาก็ไม่ได้มองว่าคุณเป็นคนร้ายกาจอะไร เขามองแค่ว่าเออคุณก็เป็นคนแบบเนี้ย เป็นคนจริงใจดีด้วยซ้ำนะคะ แต่มันก็อาจจะมีบางคนนะคะ ที่เขาอาจจะแบบไม่ได้ชอบในมุมนี้ของคุณ แต่อย่างที่แม่หมอบอกมันคือตัวตนของเราอะ ถ้าเราทำอะไรแล้วมันไม่เดือดร้อนคนอื่นอะก็ทำไปเถอะ คือเราไม่สามารถที่จะทำให้ตัวเราอะ ถูกจริตกับใจของทุกคนได้อะทุกคน มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle สามใบนะคะ ซึ่งไพ่ Oracle ก็จะเป็นไพ่คำแนะนำนะคะ ที่จะ บอกว่าเราควรที่จะได้รับการแก้ไขอะไรบ้าง หรือว่าจะต้องเสริมในเรื่องอะไรบ้างนะคะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะคะ Show the world the real you นะคะ แสดงให้โลกเห็นตัวจริงของคุณ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าสิ่งสำคัญคือคุณต้องปล่อยให้ชีวิตเปิดเผยและก้าวหน้า แม้ว่าการเปลี่ยนแปลงจะดูน่ากลัวก็ตาม ไพ่ Oracle ใบที่สองนะคะ Take time to breathe out ถ้าคุณถามว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ถูกต้องแล้วหรือยัง คำตอบคือใช่นะคะ และคุณควรไปต่อ นี่คือจุดสูงสุดแล้ว ถึงเวลาของคุณแล้ว จงมีศรัทธาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นดีที่สุด พยายามยอมรับกับสิ่งที่เป็นอยู่ณตอนนี้ และมีความสุขกับชีวิตในปัจจุบัน ดังนั้นอาจจะมีคนถามนะว่าการที่คุณเป็นแบบนี้มันดีพอหรือยัง ก็ตามที่ไพ่บอกเลยนะคะ คุณอาจจะทำตามหรือไม่ทำตามก็ได้ เพราะนั่นคือสิทธิ์ของคุณนะคะ แต่เราอ่านไพ่เพื่อเราอยากจะแนะนำคุณเฉยๆว่า นี่คือสิ่งที่คุณต้องปรับ หรือเสริมอะไรบ้างนะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle ใบที่สามนะคะ Expect Powerful Change คาดหวังการเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลัง หากคุณต้องการคำยืนยันว่าคุณสามารถบรรลุความฝันของคุณได้หรือไม่ คำตอบคือใช่ ไพ่ใบนี้คือการเริ่มต้นที่ทรงพลัง แต่จงเตรียมพร้อม เพราะมันอาจจะเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างลำบาก อย่างไรก็ตามทิศทางใหม่ๆ มักจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีเสมอนะคะ มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะคะ A blessing on growing older นะคะพรให้อายุยืนนะคะ เขาก็อวยพรคุณปกตินั่นแหละ เป็นเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นบรรพบุรุษของคุณน่ะ พรให้อายุยืนของคนแก่เนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่อายุยืนอย่างเดียวนะ แต่เขาอะยังอวยพรให้คุณน่ะ มีความสุขกับชีวิตในทุกๆวันด้วยนะคะ ไม่ให้ชีวิตอมทุกข์เพื่อที่ชีวิตของคุณน่ะจะได้ก้าวเดินต่อไปนะคะ แต่มันอาจจะออกมาในรูปแบบโดยรวมก็คือขอให้อายุยืนนั่นเอง แต่จริงๆแล้วอ่ะไม่ไม่ใช่ซะทีเดียวนะคะ ก็รวมๆแล้วก็คือขอให้คุณน่ะมีความสุขกับชีวิต ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่ ก็ขอให้คุณได้รับความสุขนั้นกลับมา หากคุณจริงใจกับใครแล้วไม่ได้รับความจริงใจตอบ ก็ให้ถือซะว่าเป็นการทำบุญทำทานไป ไม่ต้องไปยึดติดกับคนเหล่านั้นนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สามทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ